โอเคแกทำอะไรต่อนี่
เออ จะมาลองใส่มิเตอร์ดู
แกจะใส่แล้วใช่ไหม จะลองดูก่อน โอเคไป Let's go Let's do it ฉันชอบกล้องแกตรงที่มันความสดใสมันแบบ มันสีมันสวยแดดมันก็สวยอ่ะ สีหญ้าก็คือแบบเขียว
ใช่ แต่ว่ามันเป็นสิวเราเนี่ยเด็ก
นะเราขยับไปนิดนึง เออ ไม่เห็นจะเพื่อน เห็นไม่ชัด ใครดูก็อย่าซูมดูแล้วกัน โอเค ระวังมือระวังขา โอเค ออกได้แล้ว เขาบอกว่าตัวนั้นเราสามารถซื้อมาเปลี่ยนได้เขาเรียกว่าเหมือนตัวกรองอ่ะ
ตัวกรอง
นี่นะคะ จะให้ดูใกล้ๆ จะทำเป็นก็เพราะเพื่อนนี่แหละคอยดูนะทีนี้ โอเค แน่นดีไหม
มันต้องใช้ไอ้นั่นด้วยหรือเปล่า
ไอ้ตัวหมุนใช่ไหม
แบบว่า ไม่ใช่
เดี๋ยวไปเอาตัวหมุนมาให้
อ่า โอเคได้
โอเค
อันนี้คือ control pressure
โอเค control pressure
ก็ ใส่อันนี้ก่อน
อันนี้คือ step ที่สองใช่ไหม
ใช่
step ที่หนึ่งเสร็จ step ที่สองเหมือนมันจะไม่แน่นในตัวข้างแรกเดี๋ยวเราต้องไปเอามาหมุนใหม่
อือฮึ ใช่ ต้องอ่ะ
โอเค step หนึ่ง step สอง แล้วก็ อันที่สาม
อันที่สาม
อือหือ คนไม่เป็นก็จะหลายขั้นตอนมากเลยนะเนี่ย
ก็ อือฮึ
เราต้องยัดก่อนใช่ไหม
เออ
ใช่
มันต้องยัดตัวนี้ก่อน
อือฮึ
มันต้องเอาไปข้างในมันต้องตึง มันถึงจะอันนั้นได้เดี๋ยว
ไอ้ตัวนี้ของตัวข้างนี้
อือฮึ
ไอ้ตัวนั้นอยู่ทางโน้นไอ้ตัวนี้อยู่ฝั่งนี้
ใช่
โอเค
ใช่ ถ้าต้องการความสวยงาม เดี๋ยวเราค่อยใส่พินตรงนี้
อือฮึ
แล้วก็งอ
Bend a little bit bending
อ่าฮะ
ตัวตัด โอเค ก่อนที่จะทำอะไรก็ คุณเธอต้องทำให้มันความสวยงามไว้ก่อน
ใช่ มันต้องสวยงามไว้สิ
ต้องล็อกไว้
อุ้ยแข็ง
หาที่รูใหม่เพื่อน อย่าบอกนะว่าแข็งอีก
อือฮะ แข็งอีก
เปลี่ยนเวียนไหมอ่ะ เปลี่ยนมุมใหม่เพราะตรงใกล้ซีเมนต์ด้วย อาจจะยากนิดนึง
อืมได้
ระวังเสี้ยนตำมือ อย่าบอกว่าแข็ง ก็มาทางนี้เลยเพื่อนอ่ะ นั่นแหละ สู้แม่ใช่ไหม จะมาสู้แม่ได้ยังไง
โอ้ยลืมหมวก
โอ้ยตามพอดี
โอ้ยดำแล้ว
โอ้ได้เลย perfect เลย ได้ได้ได้ ความเป็นตากล้องไม่ได้มาง่ายๆนะ
เขาไม่ได้ใส่อะไรเลยเนาะเขาแค่วางไว้เฉยๆนะ
อืมดีเลยแกได้ปักไปให้ฉันด้วย <laughs> ใช้เพื่อนฉัน
ใช่
อือฮึคุ้มเลย
พอดีเลยใช่ไหม
ยิงนกตัวเดียวได้สองตัวเลยทีนี้
เออ
นัดเดียวได้สองตัวเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โดนในนี่แล้วแหละ
อ่าโดน
ซีเมนต์
ใช่
ยังไม่ลดละความพยายามตีไปตรงไหนก็เจอแต่ซีเมนต์กับหิน
อือฮึ
ความสวยงาม
จะเจอไหมล่ะ เอ้ยจะเหลือเหรอ
เริ่มแล้วเริ่มโมโหแล้ว
อย่าอยู่ใกล้นะระวังยุมหัวนะจะบอก
<laughs> ตากล้องก็ไม่ใช่ว่าจะปลอดภัยนะ มันสามารถกระโดดยิ้มหัวได้เหมือนลิงเลยนะ
ก็ลืมไปว่ามันเส้นตื้น
<laughs> ตั้งแต่เจอพวกมึงนี่แหละกูตื้นขึ้น
โอ๊ยอะไรล่ะเนี่ย
กูต้องขยับออกมาอีกนิดนึง เพื่อความปลอดภัยของตากล้อง เห็นหน้าอย่างนี้ยิ้มอย่างเงี้ยสามารถฆ่าเพื่อนได้
แหมผู้เสียหายเลยว่ะ
เห็นผอมๆแห้งแรงน้อยอย่างเงี้ยโมโหขึ้นมาผัวยังขี้หดตดหายเลยค่ะลูกยังขยัดเลยหนีไกล
อ่า โอเคไปไหมไปไหมไปไหม
ถ้าไม่ไปก็ทุบหัวมันเลย
go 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 เย้
Finally
อือจะตัดแล้วนะ
ตัดแล้วนะ
อุ้ย
กลัวมันจะหักอะเนาะกลัวมันจะงอ
อย่าหัก อย่าหักนะจ๊ะ
อย่าหักอย่างงอนะจ๊ะ ว้าวสวยงามมาก ขนาดมันก็ยังไม่พอใจคนทำนะคะ ความปราณีตของคนเนี่ยนะ โอเคอันนี้คือตัวที่สองป่ะ
ใช่
ตัวที่สองนะ โอเค ให้เห็นมุมตรงนี้นะเดี๋ยวเราจะไปมุมอีกตรงนึงให้ โอเค
จะตัดแล้วนะ
โอเค เราเชื่อฝีมือท่าน แดดจ้ามาก ต้นทับทิมดอกทับทิมกำลังขึ้นเยอะ มะละกอ ไม่รู้ตัวผู้ตัวเมีย มา ดูทางนี้ หมุนยากมาก แล้วเรามีตัวนี้กันอยู่
ไม่นะ
เสร็จแล้วใช่ไหมคะ โอเคแกต่อไปคือ step ที่เราจะลองใช่ไหม
ใช่เดี๋ยว สุดท้ายเดี๋ยวเราไปปิดท้ายสายยางกัน
มันคืออะไรนะ
เดี๋ยวให้ดู
มันคืออะไรคะเพื่อนปิดอะไร
ใช่อันนี้คือ
เขาเรียกว่า ring ใช่ไหม
แหวน
แหวน
<laughs> just kidding
อ่า
อันนี้ก็ สำหรับปิดท้ายสายยางไง
ปิด ท้ายสายยางโอเค
เดี๋ยวจะโชว์ให้ดู
ไป ตามกันมาค่ะเพื่อนๆ
ใช่
ตามกันมา เราจะได้เห็นว่า หมวกหน่อยค่ะเอาหมวกไหม
โอ้ยหมวกก็ได้เอ้ยร้อน
อยากให้สวยนะแต่หมวกมันแบบ ช่วยได้อยู่
อือฮึ
โอเค อ่าโอเค
อุ้ยเราก็ไม่ได้ทำนานแล้วนะ เดี๋ยว แต่เรารู้ว่าทำยังไงแต่ว่า เดี๋ยว
โอ้ยมุมตรงนี้สวยมาก
อือฮึ
ผลไม้เริ่มร่วงหมดแล้ว บริจาคกินกับนกด้วย
เออ
นี่ใช่ไหม
อืมก็ คิดว่าใส่อย่างนี้นะ
อ่าฮะ
ใส่อย่างนี้
อ่าฮะ อ่ะ ใส่แล้วก็หัก
อ่าฮะ
แล้วก็สอดเข้าไปอีกทางหนึ่งใช่ไหม
ใช่
มองไม่เห็นเลยแดดมันร้อนมาก
เหรออ่ะดู
โอเค
นะ เห็นยัง
That's it.
เนี่ยแค่นี้
Oh,
เห็นไหม
that is easy.
อ่ะฮะ
That is genius.
อือฮึ
I mean, for me,
เนี่ย
if some people they know how to do it, it's
อือฮึ
just easy.
เอ๊ะนี่ไงเขาเรียกว่าปิดท้ายมัน
I see. อ่ะ
สี
One more.
อือฮึ โอเค
Bye.
about two more
Two more.
นะ
โอเคเดี๋ยวอีกที่หนึ่งใช่ไหมคะเพื่อน
อือฮึ
สองที่นะ อือฮึ
ตรงที่ใช่ป่ะมันตัดได้เวลาเราเพราะว่าเราแค่จะลงไอ้น้ำ
โอเค แค่นี้เฉยๆลองเราจะลองเฉย
ใช่ใช่
ๆ ดอกไม้สวยเนาะสีเหลือง
อ้าว
นี่ค่ะ
เริ่มสับสนแล้ว
โอเค โอเค
เอ๊ะเดี๋ยวเดียวไปไหนอยู่
เริ่ม ไปไหนแล้วเตี๋ย ใช่ โอ้อยู่ในที่ของเล่นอยู่
เปิดวาล์วแล้วใช่ไหมเนี่ย
ยังอ่ะฮะต้องเปิด ใช่
เปิดทางนี้ใช่ไหม
มันแกเปิดแล้วแต่ต้องตัวนี้อ่ะฮะต้องหมุนมาอีกฝั่งหนึ่งอ่าฮะใช่
เปิดแล้ว โอเคหาวาล์วก่อน
โอเค แล้วเราจะไปดูตรงนู้นกันก่อน
อือฮึอือฮึ
ใช่ไหม เรายังไม่ตั้งเวลาใช่ไหมลองดูก่อน
ยัง อันนี้คือน้ำมันไปแล้วใช่ไหมเนี่ย
ไปแล้ว ได้ยินเสียงอยู่นะ เพราะว่าเพื่อนเปิดไปทางโน้นแล้วเราไปดู ไปดูซิ
ไม่เห็นมันไปเลยล่ะ หรือว่าเราไม่ได้เปิดหัว เดี๋ยวดูก่อน โอ้ยลุ้นว่ะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เอ้า
อือฮึ คิดว่าไอ้ machine เนี่ยมันต้องใส่แบตเตอรี่
ต้องแบตเตอรี่ใช่ไหม
ใช่ มันถึงจะปล่อยน้ำมันถึงจะ system มันถึงจะ work
โอเค
อืม
ต้องใส่ถ่าน โอเค เดี๋ยวเราไปเอาถ่านมา แป๊บหนึ่ง ทำอะไรต่อเพื่อน
จะลองดูว่า
Excuse me.
อ๋อ มันต้องใช้แบตเตอรี่
Oh, that's it, huh? How many you think?
One. What kind of battery อะไร
มันต้องเป็นแบตรุ่นไหนวะ เดี๋ยวนะ โอเค โอเค ใส่แบตเตอรี่แล้วใช่ไหม
อือหือ
ปึ๊บ
อ่ะคุณลืมจะถอดออกยังไงวะเนี่ย
ใส่เข้าไปอย่างนั้นนะเพื่อนนะฮะใส่ผิดไม่เป็นไร ถ้ามันไม่ใช่มันก็ปรับ ถ้าไม่ใช่ก็หมุนไปอีกทางหนึ่งโอเค
เปิดแล้วใช่ไหมเนี่ย
เปิดแล้วมั้ง
เราปิดเหรอ
ไอ้นั่นน่าจะปิด ไอ้นั่นน่าจะปิด
เออ
อ่ะฮะ นี่น่าจะเปิด โอเค
เออ ได้ยินเสียงว่ะ
ไป
โอ้ยเอ้ย น้ำอยู่ไหนอ่ะ
มีไหม
ไม่มีอ่ะ
น้ำไปทางนู้นเราต้องปิดฝั่งนู้นป่ะ เราต้องปิดตัวนี้ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอเค ตัวนี้ต้องปิดมาทางนี้ โอเค โอเค เอาใหม่สิ เราน่าจะปิดฝั่งนู้นแล้วแหละ
อ่ะ ไหนล่ะน้ำโอ้ตายแล้ว
แดดแดดโอเค โอ้
ไม่มีอ่ะ
What?
Okay, I've never used that before.
Just hoping, reading the directions in here.
Okay, hold on.
เออโอเคเจเดี๋ยวเอาออกก่อน
Into that?
ออกก่อน โอเค
Oh, okay.
โอเค number and then
What? And you get
auto water according to your customized schedule, set the clock and set the time of the day.
Just say that today 2:30 for now. Okay, we try 2:31 or whatever.
อือฮึ
Okay, on. Orders.
เออ
We have to turn it on. Yes.
โอเคใช่อ่ะฮะ มันแสดงว่าไอ machine นี่มันปิดไว้
มันปิดมันต้องกดตัวหนึ่งตัวสองอ่ะ ไม่รู้ว่าตัวไหนอ่ะ
มันไม่น่าจะเกี่ยวอะ
นี่เห็นไหม Stay one ตัวstay one มันมีหนึ่งกับสองใช่ไหม
เออเออ
มันต้องมีกดตัวไหนตัวหนึ่งที่มันผิดคาดเนี่ย แกอาจจะเปิดตัวนี้หรือเปล่า
เออเหมือนน้ำอันนี้เลยเออเฮ้ย
หมุนไปตรงนี้ น้ำไปตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
น้ำไปตรงนั้นมันต้องกดตัวสอง
ใช่ใช่น้ำมันมาสายนี้
มันต้องกดตัวหนึ่งตัวสองด้วยตัวหนึ่งตัวสอง
ใช่ใช่อ่ะฮะ
เดี๋ยวเมื่อกี้อยู่ตรงไหน
น้ำมันมาสายนี้แล้วอ่ะฮะมันมาสายนี้แต่มันไม่ได้มาสายนี้
อ่าฮะ เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ station B B ตัวสองอ่ะต้องมาตัวสองอ่ะ
อือฮึ
Daddy, the water go to station one, but we need station two, Daddy. We need two also.
So when I go station 1.
ได้ไหมโอเค
ได้
อุ้ย
ได้ได้
มาเห็นก็มาเห็นตอนกลางคืนแล้วเนาะ โอเค work อยู่ work อยู่